ก็สวัสดีครับ อ่ามื้อนี้ครับผมก็มาสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้องครับ ก็ห่างจากบ้านผมประมาณสามสิบกิโล เนี่ยครับมื้อนี้ครับมากับลูกชายน้อยครับ ลูกชายใหญ่ลูกชายใหญ่ <laughs> ชื่ออะไรครับ
กำลังจะวิ่งกับมันเลย
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
น้องภูผาครับ
อ่าน้องภูผาครับเดี๋ยวเราจะไป ดูหมอลำกันภูผาจะไปหาพี่อุ๋งอิ๋งกันครับวันนี้ไปกันเลยไป
แต่พี่อุ๋งอิ๋งอยู่บนเวทีพ่อมานี่ก่อนมาซื้ออันนี้ก่อน
ไปไหน
ซื้ออันของเล่น
<laughs> นี่ ซื้อของเล่น เดี๋ยว พาเด็กหน่อยไปซื้อของเล่นกันครับสัมภาษณ์ที่ภูผาได้อะไรครับไหนมาดูลูก ภูผาได้อะไรเมื่อกี้ ดีใจไหม
ดีใจไหมครับ
ดีใจไหมไหนทำหน้าดีใจสิ
น่าดีใจ
ดีใจไหม ดีใจไหมได้ของเล่นน่ะ
ดีใจครับ
ยิ้มเลย <laughs> ยิ้มสิ อ๋อเก็บทรงอยู่แล้วลูก <laughs> มาได้ของเล่นครับรถไฟเนี่ย เดี๋ยวสุดท้ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งครับ หน้างาน โอ้นางบนทางเขาครับพี่น้อง
วิ่งตรงโน้น
ทางเขานี้ แล้วก็นี่ก็ทางเข้าแล้วก็ก็จะมีของขายตลอดทาง เข้าไปข้างในหมดเลย ไปเดี๋ยวเดินกันต่อเลย ของขายหลายอยู่เลยครับพี่น้องนี่ ตอนนี้ครับกับเวทีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว บนหน้าจอ แอล อี ดี ครับเต็มระบบแล้ว
เยี่ยมกินทัศน์ได้ยัง ได้ไหม สวัสดีค่ะ มาที่นี่ครั้งนี้เป็นครั้งที่ ที่สอง
ครับ
เป็นงานที่
โอ้เวอร์ชันแท้
ไป เรา เข้าไปข้างในกัน
มันสิได้อัตรสอัตรสก็กันเนาะพอเนาะ
อัตรส
วันนี้บัตรกี่บาทเนาะ
พ่อพี่เอมี่
เอาเอมี่เอาเอมี่ก่อนเดี๋ยวพี่ถันมาทีหลัง
เช็คเศร้า
เมื่อกี้นะพี่อุ๋งอิ๋งกับกำลัง เช็คเศร้านะครับผม
แม่กับพี่ปอบเนี่ย พอดี
เป็นยังไงกับพี่เอา
อ่ะ
ไป
เอ๊ะ
ซื้อบัตรก่อน บัตรร้อยยี่สิบบาทไป หาแป๊บนึงลูก บัตร ครับ ครับ
สำหรับพี่น้องเฮาที่เดินจากมาจากต่างถิ่นมางานวันนี้คืองานอะไร
เอ้ ยมาลูก ไป
นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดงานก็คือ
บัตรร้อยยี่สิบบาทนะครับพี่น้อง
หมอลำสร้างบ้าน
อุ้ยบ่เคยมีบ่เคยมีหม่องใดเลยนะ
นะ
ไป
พ่อเนาะ
แม่
ทางนี้ลูก
บ่เคยมีที่ไหนเลย
ถ้าทำบุญกับวัดนี้นะครับพี่น้องจะได้บ้านเนี่ยอย่างไรคนเราเกิดมาต้นทุนบ่คือกัน
แมนครับพ่อ
บางคนไม่มีบ้าน บางคนไม่มีแม้กระทั่งที่จะอยู่
แมนครับ
เพราะฉะนั้นนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เฮ้ย ยังไงอีก อันชอบมาชอบมาบ่เลย
คนละเพลงบ่เพิ่นเพิ่นสิซ้อมเชฟบะ เชฟบะ
โอ้เชฟะ บ่แมนชอบมานะ เออ
คุณชอบไหมครับไหมครับผู้ชาย อะชอบกินตรงไหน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 
นี่ภูผาจะได้เจอพี่อุ๋งอิ๋งแล้ว นี
เดี๋ยว่เดี๋ยวไปอาณาถมาที่นี่ตอนนี้พี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกรีบเร่งลงไปตอนนี้อุ้งอิง
ออกแล้ว ไอ้ข่อยบอกได้ไหมนะพ่อ
นี่พี่อุ๋ง
เจ็บคอไปแล้วพ่อล่ะ
ส่วนพี่น้องที่เขามาหอนมาถึงนะครับท่านเดินเข้ามาอยากจะดวงดีอยากจะโชคดีครับตามความเสื่อแล้วนะ
อิ๋ง
ครับ
ครับด้านซ้ายมือที่ท่านเดินเข้ามาท่านจะเห็นโลงศพอยู่ตรงนั้น
ว่าย
นะครับโลงศพอยู่อยู่ตรงนั้น
อ๋อ
วัตถุประสงค์ที่มองนี้ก็บ่เป็นทีวัดดอกแต่ว่าพระเดชพระคุณพระอาจารย์บนเสาหมดเลย
เออ
แล้วเสาไว้ทั้งพุ่นอีกสิบเอ็ดไร่
สุดยอด
เสาสิบเอ็ดไร่ปูเขาคือกัน สำหรับผู้บ่มีเขากินมาขอได้
นี่
แต่ต้องจนจริงนะไม่ใช่จนแอบแฝงว่ามันว่าป้าขอไปแล้วแก้ไปหอดเครื่องทั้งแวะขายพร้อมนี่
เออ เออ
อุ้งหญิงสิวางไหนเอา
อันนี้เพิ่นเอิ้นหน้าบุญ
คันหนูเป็นเพิ่นหนูก็ขายอีหลีเด้อ
นี่
ไหนลูก จะต่อแล้วเหรอ
น้อยๆก็ได้ จะเป็นอยากเล่นตลก
อ๋อไม่ไหวแล้ว
แล้วสิ่งที่ขาดเกินนี่เลยนะครับที่เห็นที่คุยกับอาจารย์แล้วก็
โอเคเดี๋ยวพ่อพาไปต่อเลยโอเคไป ไปครับพี่น้อง
เจอกับตัวเองเลยคือแพมเพิร์ส
เดี๋ยวพาลูกไส้ไปต่อรถไฟกัน
ใช่ครับ
นะครับ
นี่ภูผา ประกอบเสร็จแล้ว
ลองดูสิจวดไหม
เออจวดไหมไหนลองสิ
เอ๊
โอ้
วิ่งได้แล้วทีนี้
วิ่งได้แล้ว
น่า
<laughs>
อันนี้ฐานชิกกะหลุยเนาะ
เออ ทานขี้กระตือกนั่นน่ะ <laughs>
ไฟมันแรง
เอ๊ะทำไม มันความแรงมันแค่นี้ใช่ไหมนี่ ขนาดมันวิ่งกันเดียวมันยังยากเลยเนี่ยถ้าใส่
ไฟ รถไฟความเร็วต่ำ ไม่ใช่ความเร็วสูง
<laughs> ครับ
ถ้าเอาไปกับประกบใจแล้วมันจะพัง
พังแล้วลูก
เอาอันนี้มาด้วยต้องเอา
ไหนวิ่งไหมโอ้วิ่งอยู่ตัวนี้
เออ
หมด เพราะว่าหมดแรงแน่ห้ารอบอะ มันหนักเกิน <laughs> นานหมด
อะไรมันเบรกเนี่ย
<laughs> โอ้ยมัน <laughs> โอ้มันตกราง มันตกราง
ใช่ ตกหลัง
โอ้เพราะว่ามันหมดแรงแล้วลูก
มันหมดแรงลูก เป็นอันนี้ด้วยเนี่ยไปไหม
เออเอานี่กลายเป็นรถซิ่งเลย โอ้ เฮ็ดล้อขายเล็กหน่อยครับเนาะ
โอ้ย
<laughs> ท่านไม่ป้ายแดงเนาะ
แต่ว่าซื้อแล้วก็เลี้ยวเลยไหมไม่ได้มีบริการหลังการขาย
เหมิด ครับ บอครับ เรียบร้อยเราต้องไปซื้อถ่านเพิ่มที่เซเว่นลูก
พ่อดูทันสิ
ครับ
มันต้องเยอะ
โอ้มันต้องเยอะเหรอ
มันต้องเอาถ่านแบบไหนอ่ะ
โอเค มันต้องถ่านอยู่เซเว่นนะลูกถ่านชาร์จเนี่ยถ่านนี้ก็แรงนะเนี่ย อันนี้ถ่านใหม่เลยเนี่ย แต่รถมันไม่ดีลูก
อยากให้ อยากให้ที่คนที่อยู่ตรงนี้ไปซื้อให้
อ๋อให้ลุงนนท์ซื้อให้เหรอ
ใช่
<laughs> พระบอกลุงนนท์ดิลุงนนท์ครับซื้อถ่านให้พระหน่อยครับ โอ้ยเล่นได้บ่ฮอดห้านาทีครับพี่น้องครับ สองเก้าเก้า <laughs> สมราคา
มันต้องได้ มันต้องเล่นได้ห้านาที
อ๋อเอาโอเคเอาผาลองเล่นสิ
แต่น้ำมันจะอยู่
เอาลองสิ เดี๋ยวพี่อุ๋งอิงก็มาแล้วพี่อุ๋งอิง check sound เสร็จแล้วเนี่ย นุ่นลุงนนท์มาแล้วนุ่น บอกลุงนนท์เลยอุ้ยอุ้ยวิ่งแรงเฉย
ตัวน้ำมันจะหยุดไม่ได้
ใช่
นั่น มันเบรกขารู้ว่ามันเบรก
อ๋อมันเบรกเหรอ
รอนาน รอนานแล้วมันก็ไป
โอ้
นั่นไง
โอ้แรงแท้
หาพูด มันพูดได้อะ
<laughs> เหรอ
มันบอกว่าน้ำมันหมดแต่น้ำมันยังไม่หมดเลย รถไฟกลัวหก
<laughs> รถไฟโกหก
ลุงไปถ่ายคลิปไม่ไหวเลยให้ป้าบีถ่ายเลย
<laughs> อ่านุ่นพี่ยงอิงมาแล้วพี่ยงอิงสวัสดีครับเร็ว นุ่นสวัสดีครับ อืม พี่เงาะน้อย
สวัสดีครับเชียร์
เอ้าสวัสดีครับพี่โส
สวัสดีครับคนมีกระแส กระแสในสายเลือด
<laughs>